ยังไม่เครื่องหางนกยูงอันสูงส่ง สีชมพูดูสง่าว่าอานนท์ ยังไม่ทรงสักเท่าเราเหลืองแดง ยินดีต้อนรับเข้าสู่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ดีที่สุดในประเทศไทย และเราจะบอกว่าวันนี้เรานั่งกันอย่างสุขสบายขึ้นสเตนกันด้วยจิตวิญญาณไม่ต้องคืนบัตรนักศึกษาเหมือนฝั่งจุฬา
อ๋อหมายความว่าบังคับ
แม้วันนี้เราจะไม่สวมสีเหลืองหรือแดงแต่จิตใจที่ขาวบริสุทธิ์ผ่านทางเสื้อเชียร์ของเราจะแสดงถึงความเป็นหนึ่งเดียวของชาวธรรมศาสตร์ เราไม่ได้เป็นธรรมศาสตร์ตลอดชีวิตแต่เราจะเป็นธรรมศาสตร์ตลอดชีวิตเลือดเหลืองแดงของเราถ้ากรีดลงไปเราจะพบว่ามันเข้มข้นเข้มข้นกว่าสีใดในประเทศไทยนี้ อย่าได้ร่วมมือกับชาวกองสันของเราหน่อย หลอดนะครับมีหลอดอยู่